สวัสดีครับพี่น้องครอบครัวซันดาฟาร์มครับ เช้าวันนี้เช้าวันอาทิตย์นะครับที่ 14 กรกฎาคม พ.ศ. 2567 นะครับ วันนี้ก็จะ เหนี่ยวนำควายนะครับเหนี่ยวนำควายที่ ชื่อว่าน้องพุนพินนะครับที่น้องคลอดลูก เมื่อวันที่ 15 มิถุนายนนะครับนับถึงวันนี้ก็1 เดือนพอดี นะครับเหนี่ยวนำโดย น้องเบิร์ตนะครับเบิร์ตจากนครปฐม ซึ่งเป็นนักเรียน ที่เคยสอนผสมเทียมเอาไว้ เคยสอนเหนี่ยวนำเอาไว้เมื่อเดือนมกรา ปี 67 นะครับ วันนี้เบิร์ตมาเป็นพี่เลี้ยงนะครับมาสอนน้องๆให้ ทำเหนี่ยวนำนะครับมาเป็นพี่เลี้ยง train น้องๆทำเหนี่ยวนำปฏิบัติกับร่างกาย งัวควายนะครับ โดยเบิร์ตมาเป็นพี่เลี้ยง เดี๋ยวเราไปดู ลีลาการ ทำงานของน้องเบิร์ตแล้วก็ ไปดูลีลาการถ่ายทอดวิชา จากรุ่นสู่รุ่นนะครับเพราะว่า ของผมเองเนี่ยจะใช้พี่สอนน้องครับใช้ระบบพี่สอนน้อง ตามใจน้องอายุเท่าไหร่ น้องจะอายุมากกว่าพี่สัก20 ปีก็ต้องเรียกว่าน้องอยู่ดี มันเป็นรุ่นน้องครับไม่ใช่อายุ นะครับ ก็เป็นรุ่นพี่สอนน้องนะ เนี่ยรุ่นนี้ที่มาเป็นลูกศิษย์เบิร์ดนี่ก็ เป็น อายุมากกว่าเบิร์ดทั้งนั้น อ้าว เดี๋ยวมาดูกันครับพี่น้องครับ ติดตามดูกัน มัดเข้าตะกรุดเบ็ดเลย ยังไม่ได้สอนเงื่อนตะกรุดเบ็ดไอ้เบิร์ด บางสอนเรียนแล้วเนี่ยตะกรุดเบ็ดบางเรียนหรือยัง
เดี๋ยวแล้วครับ
ทำเลย
เข้าแล้วครับ
ทีนี้ มาดูกันเลยครับพี่น้อง
วางว่าง
เบิร์ดยืนฝั่งนี้เนี่ยที่ก้นแล้วคนเรียนอยู่ทั้ง3 คนทั้งนั้น เข้ามาข้างใน คนปฏิบัติยืนประกบเลยคนไม่ทำคนไม่ปฏิบัติยืนนอก นู่น ไปยืนนอก ไปยืนนอกให้เห็นโอเค นี่คือเดี๋ยวจะเห็น พี่เขาสอนน้องเขานะครับศิษย์พี่สอนศิษย์น้อง ในการทำเหนี่ยวนำเพราะฉะนั้นคนที่ดูคลิปนี้ก็ เป็นศิษย์น้องอาจารย์เบิร์ตหมดนะครับ <laughs> อ่ะอาจารย์เริ่มเลย
ครับอันนี้ก็เป็นแผ่น G-Sync นะครับเป็นแผ่นฮอร์โมนที่เราจะแปะเข้าไป ที่โคนหางของควายที่เราจะเหนี่ยวนำนะครับ ก็กะประมาณนี้ครับ ให้กะว่าสัก คืบหนึ่งให้อยู่ตรงที่ช่วงโคนหางใหญ่ๆ เวลาเราพันแน่นอ่ะมันจะไม่หลุดเวลาควายอาบน้ำบ่อยนะครับ ก็แปะฮอร์โมนเข้าไป ใต้โคนหางนี่ เพราะว่าเส้นเลือดใหญ่มันจะอยู่ตรงนี้ให้ฮอร์โมนซึมเข้าไปทางเส้นเลือดใหญ่
เดี๋ยวก่อน ควายนี่พอเหนี่ยวนำเสร็จแล้วห้ามนอนแช่โคลนแช่น้ำเด็ดขาด ที่อาจารย์เบิร์ตบอกว่าอาบน้ำบ่อยนั่นหมายถึงใช้สายยางอาบให้มันนะอาบให้มันแต่ว่าต้อง มันจะร้อนมันจะเครียดเพราะควายมันต้องอยู่กับน้ำก็ใช้สายยางอาบได้
ห้ามลงโคลน
แต่ห้ามไปนอนแช่โคลนแช่ปัก
จะหนีได้
ไอ้แผ่นมันจะหลุดแล้วก็มดลูกมันเปิดอยู่ มันก็จะทำให้โคลนสิ่งสกปรกเข้าไปในมดลูกมันก็ทำให้มดลูกอักเสบ
ช่วงเหนี่ยวนำนี่คือห้ามปล่อยเลย
เหนี่ยวนำต้องกักบริเวณ10 วัน
เปิดตรงที่
ย้ำนะ
จนกว่าจะ
สติกเกอร์เหนียวๆเนี่ยครับบางเปิดนะครับ ครับ เปิดแล้วก็
อย่าไปสัมผัสหน้าแผ่น
อย่าไปสัมผัส
ไปสัมผัสแผ่น
ครับ
ตรงผงๆนะ
เอามือนี้จับนี่ครับ มือหนึ่งต้องจับหางอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมเอาแผ่นนี้ทำให้ดูครับ สมมุติว่าเราเปิดไปแล้ว
ไม่จับให้เลย จับให้เลยให้คนทำทำอิสระเลย
ครับงั้นก็เดี๋ยวผมจับโคนหางไว้ให้
แปะเลย
แปะให้ใต้โคนหางครับโอเคครับตำแหน่ง แน่นๆครับปึ๊บ
ดึงตึงๆเลยดึงแน่นๆได้เลย
ครับ ครับ
ไม่ต้องกลัวหางขาด
อย่าไปพับ
แล้วก็ลอกสติ๊กเกอร์พันให้แน่นครับทับกันไป
ดึงให้แน่นไม่ต้องกลัวหากขาดหรอก
ครับเอาลอกสติ๊กเกอร์ไประวังมันพับมันย่นอะไรเงี้ยครับมันจะได้ประสิทธิภาพแน่นๆ
เอาแน่นที่สุด
ดึงแน่นๆเลยตึงๆได้
จับอย่างนั้นนะดีมันไม่พับอย่างเงี้ยถูกต้องแต่ถ้าพับถือว่าผิดนะอย่างนั้น โอเคลำดับต่อไป จุดไหนที่จะฉีดยาอาจารย์เบิร์ต
ลำดับต่อไปเราก็จะฉีด PCE2 เข้ากล้ามเนื้อนะครับ ตรงจิ๋มนี้ครับ
ข้างบนข้างบน
ตรงกล้าม ครับ
นั่นแหละจุดนั้นนะ
จุดนี้เราก็จะฉีด ครับใช้เข็มนะครับ เบอร์ 21 ยาว 1 นิ้วนะครับ ฉีดเข้าตรงฮอร์โมน
อย่าไปฉีดโดนกระดูกนะตรงไหนโดนกระดูกอย่าห้ามฉีด
มา
จับดูก่อน
เทสดูก่อนนุ่มๆมันนะ
ครับ
ปักเข็มลงไป
เดี๋ยวผมจับห้าง
เดี๋ยวช่วงปักเข็มผมต้องเบนกล้องหนีนะครับเพราะว่า มันติดเหลืองครับติดเหลือง เป็นภาพทารุณกรรมสัตว์ มาดูหน้าคนตะกลดีกว่าหน้าไม่ติดเหลือง
กับที่เราฉีดยานะครับระวังมือด้วย
<laughs>
90
บางรอนฉีดยาอยู่ครับตอนนี้
เดินยาครับ
เดินยา
เอาให้หมดนะครับหมด
เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง
เยื่อมาก่อน
กรรมวิธีการเหนี่ยวนำ
ใส่ปอกใส่ปอก
นะครับกรรมวิธีการเหนี่ยวนำก็จบสิ้นเรียบร้อยทำจริงๆไม่ถึง5นาทีนะครับถ้าคนทำชำนาญเนี่ยครับก็จะใช้เวลาแค่ประมาณ2นาที นี่เวลาทั้งหมดที่ทำงานมาเนี่ยครับก็6นาทีตั้งแต่โน้นนะครับที่ผมมาลำประบทตั้งแต่ควายออกคอกมาเลย ก็ถือว่า มันใช้เวลาไม่นานนะครับแต่ว่าเวลาทำทั้งหมดมันจะต้องใช้เวลา10วันนะครับ หลังจากนับจากวันนี้ไปวันที่7เราจะไปฉีดตัวกระตุ้นให้กับสัตว์ ตัวที่เราพันหางกับที่ฉีดไปวันนี้คือโปรเจสเตอโรนฮอร์โมนนะครับเนี่ยที่อยู่ที่แผ่นก็เรียกว่าโปรเจสเตอโรนฮอร์โมน ที่แผ่นนั้นไม่ใช่ติดเท่ๆนะครับมันมีฮอร์โมนอยู่เบิร์ดยกสิ ยกหาง
ได้
เนี่ยครับมันมีฮอร์โมนแผ่นสี่เหลี่ยม
ฝั่งเดียวกัน
เนี่ยฮอร์โมนตัวนี้จะเป็นตัวเข้าไปในเส้นเลือดสัตว์
ทั้งหมดกี่เข็ม3
ทำไมต้องติดตรงนี้เพราะว่า
7 วันเข็มหนึ่ง
มันเป็นจุดที่มีเส้นเลือดใหญ่
7 วันที่
แล้วก็ง่ายที่สุดถามว่าที่ขาได้ไหมได้แต่มันไม่มีเส้นเลือดนะครับที่เขาได้ไหมไม่ได้ครับ
7 วัน
แล้วก็
ที่เขาไม่มีเส้นเลือด
นับวันนี้ด้วย
เส้นเลือดสัตว์จะอยู่ตรงนี้เยอะที่สุด
หนึ่ง นับวันนี้วันที่หนึ่งที่ทำ
นะก็เลยต้องพันตรงนี้ง่ายที่สุด
นับ 7 วัน
นับไป
ทีนี้มันก็จะทำงานนะครับ7 วัน7 วันมันก็จะทำงาน
แล้วก็ฉีดไปเข็มหนึ่ง แล้ววันที่8 ก็เอาพันอ่าง
มันก็จะไปปรับสภาพร่างกายพอวันที่7เราจะฉีดตัวฮอร์โมนกระตุ้นให้กลับสัด
วันที่ 9ฉีด วันที่ 10
ครับซึ่งเรียกว่า PG นะครับบางคนก็อาจจะใช้ยี่ห้อหนึ่งบางคนก็อาจจะใช้อีกยี่ห้อหนึ่งมันมีหลายยี่ห้อนะครับตัวกระตุ้นให้กับสัตว์ เพราะฉะนั้นเราก็จะฉีดจุดเดิมนะครับฉีดที่อวัยวะเพศฉีดปริมาณน้อย
3 ตัวนี้ยาตัว คนละตัวคนละตัว
ถ้าฉีดเข้าที่อื่นเข้าสะโพกเข้าลำคอเนี่ยมันจะต้องใช้ปริมาณเยอะ
มีสอง มีสาม
แล้วก็มีโอกาสฮอร์โมนค้างด้วยนะครับมีโอกาสฮอร์โมนค้าง
อย่างละอย่าง ห้ามฉีดผิดกันนะ ไม่ได้
ทีนี้ถามว่า
ทำหน้าที่คนละแบบ
ควายตัวนี้คลอดลูกได้1 เดือนทำไมซันดาฟาร์มต้องทำเพราะซันดาฟาร์มเลี้ยงควายเอาลูกนะครับไม่ได้เลี้ยงประกวดการตั้งท้องช้านะครับ
ต้องฉีดตามวันตามโปรแกรมห้ามสลับกัน
เลี้ยงเอาลูกลูกต้องได้ปีละตัว
หากตรวจผิดเสร็จ
ควายแม่นี้ตั้งท้อง11
ยกเลิก
เดือน นะครับควายแม่นี้ตั้งท้อง11 เดือน มัน คลอดลูกมา1 เดือนก็ปีนึงพอดีนะครับปีหนึ่งพอดี ทีนี้เราต้องให้เขาตั้งท้องให้เร็วที่สุด ถามว่า จะเร็วไปไหม1 เดือนเนี่ยมดลูกก็เข้าอู่หรือยังไม่ต้องไปกังวลนะพี่น้อง เราทำวันนี้ครบเวลา1 เดือน นะครับครบเวลา1 เดือนเสร็จแล้ว เราใช้เวลาเหนี่ยวนำอีก10 วัน กลายเป็นเดือน10 วัน เดือนวันผสมนะครับผสมติดแล้วเรียบร้อยกว่าเมื่อลูกจะพองโตบวกไปอีก2 เดือนนะครับก็ใช้เวลาอีกเท่าไหร่ครับเป็น3 เดือน ครึ่งแล้วนะครับ3 เดือนกว่าแล้วเพราะฉะนั้น สบายสบายไม่ต้องไปกลัวว่าเขาจะสุขภาพมดลูกเขาจะเสียหาย หรือว่าจะมีปัญหาอะไรนะครับไม่มีนะครับรับประกันได้ ผมเองทำอย่างนี้ทุกแม่ทุกท้องนะครับผมไม่มานั่งรอเวลาว่าบางคนบอกว่าเฮ้ยต้องผ่านไปสัก3 รอบก่อนค่อยผสมอันนั้นผมถือว่า เป็นเรื่องของคนที่เขาเข้าใจอย่างนั้นนะครับแต่ผมเองประสบการณ์20 กว่าปีนี้ทำแบบนี้มาประมาณ15 ปีแล้วครับทำแบบนี้มาประมาณ15 ปี ผมได้ลูกควายปีละตัวผมภูมิใจแล้วครับส่วนคนอื่น อาจจะ3 ปี2 ตัวเราไม่ว่ากันครับทางใครทางมันนะครับทางหมาหมาเดิน นะครับทางซันดาฟาร์มซันดาฟาร์มก็เดินเพราะฉะนั้นเราไม่ไปบูลลี่ไม่ไปว่าใคร ใครก็จะทำยังไงก็เรื่องของเขานะครับ อ่ะโอเคตอนนี้เอากลับไปแล้วไปเอามาใหม่อีกแม่หนึ่งวันนี้เราเหนี่ยวนำ2แม่นะครับพี่น้อง FC ครับ วันนี้เราเหนี่ยวนำ2แม่
บางร้อนเอาไปเก็บ
พี่น้องจะดูยาวๆไหมครับ
พี่ศักดิ์ก็ไปเอาควายที่พี่จะทำมา
ไปเอามา บางทำเสร็จแล้วไปเก็บไอ้คนที่จะเหนี่ยวนำไปเอาควายตัวเองมา พี่น้องจะดูยาวๆก็ได้นะครับเดี๋ยวผมทำให้2ตัวเลยทำคลิปยาวไปเลย พี่น้องคงไม่มาบ่นนะครับว่าโอ้ยื่นเยอะอะไรนี่นะ ให้พี่น้องดูบรรยากาศคอก
ที่เราจูงกันเนี่ย
ไอ้ด้วยความที่อยากจะให้พี่น้องเห็นเยอะๆก็เลย ขอทำเป็นคลิปยาวสักหน่อยพี่น้องอย่าตำหนิกันนะครับ ผมทำให้พี่น้องเห็น2แม่เลยนะครับ2ตัววันนี้ผมเหนี่ยวนำ2ตัว สำหรับแม่พุนพินเนี่ยครับน้องพุนพินนี้ผมจะ ผสมพ่อหนึ่งนครนะครับผมผสมพ่อหนึ่งนคร ส่วนอีกแม่หนึ่งที่ผมจะเหนี่ยวนำใหม่ๆสดๆร้อนๆเนี่ยที่กำลังจะมานี้ ผมจะผสมพ่อขาวนะครับพ่อขาวควายประจำคอก เป็นพ่อควายประจำคอก
โดนไป
ควายแม่ที่สองนี่เป็นควายที่มีปัญหานะครับผมแก้ไขอยู่นะครับกำลังรักษาเรื่อง ระบบสืบพันธุ์นะครับรักษามา ถามว่านานไหมนานพอได้ครับนานพอสมควรละ แต่ เรายังไม่ยอมแพ้นะครับ เรายังไม่ยอมแพ้ พยายามกระชับเวลาหน่อยพี่น้องเขารออยู่ ไอ้คนจูงควายก็หน้าตาไม่เคยเลี้ยงควาย เขาเลี้ยงวัวนะครับน้องเขาเลี้ยงวัว มาแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องเห็น2ตัวไปเลยครับมันใช้เวลาไม่เยอะนะแม่หนึ่งก็ใช้เวลาประมาณประมาณ5 นาทีเอง ตัวนี้ยิ่งไม่ถึงใหญ่นะครับตัวนี้ผมไม่ได้ยืน นะเนี่ยตัวนี้มาเร็วเลยครับ เดี๋ยวมาถึงมัดปุ๊บก็ จบเลยครับมัดปุ๊บก็เหนี่ยวนำได้เลย เพราะเราจะไม่ใช้ไม่พูดแล้วครับไม่คุยแล้ว แม่นี้ พอเข้าข้อก็สโลว์เลยครับ นี่ควายสวยนะครับแม่เนี่ย แต่มีปัญหานะมีปัญหาระบบสืบพันธุ์เรื่องรังไข่ ไม่เชือกสะพายแกะออกไม่ใช้
เรื่องสะพายไม่ต้องตึงมาก
เอาเข้าตะกรุดเบ็ดเลยเบอร์เร็วๆ
ผมจะสอนตะกรุดเป็ดยังไงครับ
ไม่ต้องสอนหรอกช้าอยู่จะไปนั่งสอนที่โน่น จบแล้วนะครับพี่น้องแป๊บเดียวนะครับเอาเข้ามาก็ประมาณนาทีเดียวเอง
เปลี่ยนเข็มแล้วก็เอาเข็มนี้เดินดึงฮอร์โมนออก เตรียม เรียกวางไว้ก่อนเลย
ไปพันหาง
พันหางครับ
บางดูดฮอร์โมนให้เขา
ผมช่วยนะครับ
ปกติเทคนิคการเหนี่ยวนำมันสามารถทำด้วยตัวคนเองได้นะครับทำด้วยตัวคนเดียวได้ทำคนเดียวได้อยู่บ้านเงียบๆแต่สามารถที่จะ
ประมาณนี้เขาประคอง
มันมีเทคนิคการทำนะครับต้องดูเจ้าชาญทำเนาะ
ซ้ายโคนหาง
นะครับอันนี้น้องเขาไม่เคยทำนะครับครั้งแรกในชีวิต เมื่อกี้ก็ครั้งแรกในชีวิตนะครับแต่ความ เฉียบพลันนะมันต่างกันระหว่างคนแก่กับเด็กนะครับเมื่อกี้เด็กอายุ30กว่าอันนี้60กว่าแล้วมันก็เลยธรรมดาช้าครับ เมียมันยังบอกเลยทำอะไรช้าทุกอย่างเลย
การบูลลี่อ่ะ
ถ้าทำเร็วนะถ้าทำเร็วกว่านี้เมียมันทิ้งไปแล้วล่ะ
นี่ยังมีเรื่องที่ช้านะพี่ เอาบัง
<laughs> ไอ้ช้านี่มันมีเรื่องดีอยู่อย่างนะไอ้บังโอ้โหดูดยา3 นาทีแล้วมึ
มาบัง
งนั่งเสกอยู่เนี่ยนะ
เดินไล่อากาศให้เขาด้วยครับ ไล่อากาศออก
<laughs> เรา ให้เห็นกันสดๆเลยครับพี่น้องทำงาน
ที่ตำแหน่ง
เนี่ยครับวิธีการเหนี่ยวนำเราใช้
เข้ากล้ามเนื้อ
การ ใช้ฮอร์โมนควบคุมนะครับใช้ฮอร์โมนควบคุม
นะครับ จับดูนิ่มไม่เจอกระดูกก็ตำแหน่ง
เราไม่ นั่งจับสัตว์ครับเสียเวลาควายเยอะๆมานั่งจับสัตว์ไม่ไหวครับเมื่อก่อนผมเลี้ยงวัวเป็นร้อยผมมานั่งจับสัตว์ไม่ไหว ประคองมาเดินยาเลยสิพอมิดเข็มเดินยาเลยไม่ต้องช้า นั่นแหละโอ้ยถ้าเดินงั้นก็หกหมดเลย <laughs> ทำให้มันกระฉับกระเฉงเฉียบไวหน่อยดิ
เดินยาเลยครับ
มันต้องอย่างนั้นไหม
เรียบร้อยครับ
เห็นเมียว่ามันเร็วอยู่เรื่องเดียวกิน <laughs> เอาละครับพี่น้องโอเคเอ้ยยังไม่ได้เดินยาเลยนะ ดีนะมีการตรวจสอบ มีฝ่าย CQ อยู่นั่นนะ
เดินยาให้หมด
ควายบอกทำอะไรนักหนามันวุ่นวายกูหมดเลย
เอามือที่จะปักเข็มวางทาบตูดเขาไว้เลยก็ได้ มันจะได้ตามกันไป
คลิปนี้ติดเหลืองแน่ทารุณกรรมสัตว์ <laughs> โอเค ต้องเรียนให้ดีนะยังไม่เนียน
พี่ศักดิ์ฉีดยาเนี่ย พี่ไปอยู่พี่เอาเนี่ยมืออุ้งมือเนี่ยทาบมันไว้เงี้ยครับปัดไปแกปัดมันไปเงี้ยครับ แล้วพี่ก็เอามืออีกมือหนึ่งเดินยาครับ ถ้าพี่ถนัดขวาพี่ก็เอาขวาของพี่เนี่ยทาบตูดมันไว้เวลามันส่ายไปพี่ก็มือเนี่ย
ไปตามตัว
ไปตามตูดมันตลอดครับปักไปเงี้ย
ไปเดี๋ยวไปสอนชั่วโมงตัววัวเลยเดี๋ยวไปฉีดกับวัวสอนใหม่เลย
ไปเก็บ
โอเคเก็บควายครับ